ปนกับหญ้า <laughs> นี่นะคะ รวงใหญ่อยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาดูข้าวนะคะ อันนี้นาข้างๆกันนะคะ เขาฉีดยา นาเขาไม่มีหญ้าเลย ข้าวงามมากเลย เดี๋ยวมาดูนาของเรากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร หันกลับมาดูนาเรานะคะ ทุกคนนี่คือนาของเรา มองเห็นข้าวไหมคะ ไม่เห็นใช่ไหม มีแต่หญ้า สงสารตัวเองจังเลยทำนา ชมนานะคะ วันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ ข้าวเราจะล้มไหม โอ้ยลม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  ลมตีฝ่าดังมาทมทมตัวนี้ โอ้ยเนี่ยค่ะ มีแต่ดอกหญ้าบึงนะคะ แล้วก็ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ ผักปอดมั้ง ผักปอดน้ำ โอ้นาอินทรีย์ของเรา น่าสงสารเรา นาข้างๆบอกว่าทำไมไม่ฉีดยา โอ้ ถ้าเราฉีดยาเราคงตายก่อนข้าวแน่ๆเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เราเห็นแต่ดอก เนี่ยต้นไอ้นี้ใครรู้ว่าคือหญ้าอะไรเนี่ย ช่วยบอกเราหน่อยนะคะ เนี่ย หญ้าป้องแดงๆเนี่ย ขึ้นเต็มเลยนะคะ ขึ้นงามมากกว่าข้าวอีก นี่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ ฝนหยุดตกเมื่อคืนนะคะ เช้ามานะคะ เราก็ออกมาดูนานี่แหละ ผลของ <laughs> ลม เอาข้าวแล้วนอนหมดเลย นี่นะคะ นอนนอนนอนจากที่ข้าวยืนต้น นอนได้นอนดี น้ำคงเยอะด้วยมั้งคะ สาเหตุที่ข้าวนอน อันนี้เราเพิ่งมาเปิดน้ำนะคะ เพิ่งจะมาระบายน้ำออก เนื่องจากหยุดเข้าพรรษาหยุดออกพรรษาหลายวันนะคะ ก็เลยเพิ่งได้ออกมาดูนานะคะ ฝนประกอบกับฝนตกด้วยนะคะ มาดูนาอินทรีย์ล้มหมดเลย <sighs> ปีหน้าว่ากันใหม่เนาะ ปีนี้ได้เท่าไหร่ก็เอานะคะ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังเหลืองหน่อยๆแล้วนะคะคาดว่าไม่เกินอีกอาทิตย์หนึ่ง หรือ2 อาทิตย์อย่างเก่งนะคะแปลงไหนที่จะเอาไว้ทำข้าวปลูกนะคะก็คงจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ สรุปแล้วคงไม่ใช่ข้าวกข15แล้วนะคะจากที่ไปถามเจ้าของพันธุ์ข้าวเข้ามา <laughs> เป็นข้าวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ข้าวนิ่มนะคะหอมอ่อนๆกินอร่อยนะคะ หอมหอมเหมือนข้าวหอมมะลิอะไรค่ะแต่ว่าหอมกลิ่นจะอ่อนกว่านะคะ <laughs> แต่การเกี่ยวนี่ก็คือเท่ากับ อะไรก็ขอ105นะคะเท่ากับหอมมะลิ105เลยแต่หอมมะลิ105เขาจะเม็ดใหญ่ของเราจะเม็ดเล็กนะคะ ของเราจะเม็ดเล็กกว่า ปลูกมันเล่นๆบนคันนาเดี๋ยวไปดูรวงข้าวนะคะ รวงข้าวของเรา นี่นะคะ นี่ค่ะ รวงก็ใหญ่อยู่นะคะรวงใหญ่นะคะ ปนกับหญ้า <laughs> นี่นะคะ รวงใหญ่อยู่ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ให้เพื่อนดูนานๆชักอายเพื่อนนะคะสวัสดีค่ะ